สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel นะครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ เราจะมาดูข่าวการที่กรุงเทพมหานครนะครับ จะทำการฟื้นฟูเมืองครั้งใหญ่ปรับภูมิทัศน์ ขยายทางเท้า ปั้นสตรีทฟู้ดบูมท่องเที่ยวในย่าน 5 เศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครนะครับ รวมถึงความคืบหน้าของมอเตอร์เวย์2สายทางนะครับ ได้แก่สายบางปะอินนครราชสีมา แล้วก็สายบางใหญ่กาญจนบุรี รายละเอียดของข่าวสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ เป็นรายงานข่าวจากประชาชาติธุรกิจนายศักดิ์ชัยบุญมารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยว่าทางกรุงเทพมหานครมีแผนจะปรับปรุงทางเท้าและภูมิทัศน์ย่านสำคัญและย่านเศรษฐกิจ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งในวันที่ 9 ธันวาคม 2563 นี้ จะหารือร่วมกับกฎบัตรแห่งชาติถึงโมเดลการพัฒนา 5 ย่านโดยคัดถนนที่มีการใช้งานน้อย เนื่องจากจะต้องนำผิวถนน 1 ช่องจราจรเพื่อขยายทางเท้าเพิ่ม ซึ่งคาดว่าจะนำร่องที่ถนนเยาวราชเป็นแห่งแรก นายฐาปนาบุญยประวิตรนายกสมาคมการผังเมืองไทย ในฐานะกรรมการและเลขานุการกฎบัตรแห่งชาติได้เปิดเผยว่า ได้ร่วมกับกทม.และบริษัทกรุงเทพธนาคม บริษัทกรุงเทพพัฒนาเมืองและสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว.ปรับปรุงฟื้นฟู 5 ย่านเศรษฐกิจในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ได้แก่เกาะรัตนโกสินทร์ ย่านอโศกพระราม 9 ย่านเตาปูนบางโพ ย่านบางหว้าและบางขุนเทียน โดยจะขยายทางเท้าเพื่อเพิ่มทำเป็นสตรีทฟู้ดเพื่อรองรับการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน โดยนายฐาปนายังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าในวันที่ 9 ธันวาคมจะเสนอโมเดลให้ผู้บริหารกรุงเทพมหานครพิจารณานำร่องที่ถนนเยาวราชตั้งแต่ช่วงถนนเยาวราชถึงถนนราชวงศ์ระยะทาง 650 เมตร เพราะเป็นย่านท่องเที่ยวที่มีร้านอาหารชื่อดังเป็นที่รู้จักและมีรถไฟฟ้าใต้ดินทำให้การเดินทางสะดวกจะใช้เงินปรับปรุงประมาณ 10 ล้านบาทมีผู้ประกอบการในพื้นที่ออกค่าใช้จ่ายให้ทางกทม.ซึ่งในวันที่ 24 ถึง 25 ธันวาคมนี้นะครับจะมีการจัดกิจกรรมระดมความคิดเห็นของบรรดาร้านอาหารสตรีทฟู้ดในเยาวราชถึงการขยายทางเท้าโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเข้ามาร่วมรับฟังด้วยเพื่อเก็บข้อมูลและออกแบบรายละเอียดซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมกราคมและเริ่มสร้างได้ในเดือนกุมภาพันธ์และคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนเมษายน 2564 พอดีกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นายฐาปนายังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการขยายทางเท้าจะเสียผิวจราจรไปฝั่งละ 1 ช่อง หรือเฉลี่ย 1 เมตร เพื่อให้ทางเท้ามีเนื้อที่เพิ่มขึ้นจากเดิม 1.8 เมตร เป็น 3 เมตร จะทำให้พื้นที่ร้านค้าริมทางสามารถขยายที่นั่งได้มากขึ้น ส่วนผิวจราจรจะเหลือให้รถวิ่งผ่านได้ 6 ช่องจราจร จากเดิม 8 ช่องจราจร แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะช่วงเวลาปกติถนนเยาวราชเดินรถทางเดียว นายฐาปนากล่าว ส่วนอีก 4 ย่านนะครับ คาดว่าจะศึกษาแล้วเสร็จในปี 2564 ได้แก่ ช่วงเตาปูนบางโพระยะทาง 1.8 กิโลเมตร ตั้งแต่แยกเตาปูนเลาะไปตามแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับสายสีน้ำเงิน ช่วงสถานีเตาปูน แยกประชาราษฎร์สถานีบางโพ ซึ่งการขยายทางเท้าในย่านนี้เพื่อรองรับจำนวนประชากรที่มีมากขึ้นจากการเปิดโครงการคอนโดมิเนียม และเป็นย่านการค้าเก่าอย่างตลาดเตาปูน ย่านการค้าใหม่อย่างห้างเกตเวย์บางซื่อ และรองรับสถานีกลางบางซื่อ ซึ่งจะเปิดใช้ในปี 2564 และกำลังหารือกับทางกรุงเทพมหานครจะขยายระยะทางอีก 2.5 กิโลเมตร ไปถึงรัฐสภาเกียรติกาย ย่านต่อมานะครับเป็นโซนพระราม 9 อโศก ระยะทาง 4 กิโลเมตร เริ่มตั้งแต่เซ็นทรัลพระราม 9 ผ่านรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์สถานีมักกะสัน เลาะไปตามถนนอโศกมนตรีถึงศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จะออกแบบให้เป็นถนนที่มีต้นไม้ริมสองข้างทางทำให้เกิดความร่มรื่นในการเดินทางตลอดทาง ย่านต่อไปนะครับเป็นบริเวณสถานีรถไฟฟ้าบางหว้าเป็นระยะทาง 300 เมตร ซึ่งเป็นพื้นที่เชื่อมต่อการเดินทางแบบล้อรางเรือมีรถไฟฟ้า 2 สายตัดผ่าน คือสายสีเขียวและสายสีน้ำเงิน รวมถึงเป็นจุดจอดเรือโดยสารคลองภาษีเจริญ และเรือโดยสารคลองบางกอกใหญ่ และอีกหนึ่งย่านนะครับจะเป็นบริเวณถนนมหาราชเชื่อมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้านะครับ เนื่องจากอยู่ในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ต้องเสนอโครงการให้คณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า ซึ่งมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิจารณาก่อน แหล่งข่าวจากกรุงเทพมหานครยังได้แจ้งเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในปี 2564 จะมีการปรับปรุงทางเท้านะครับ ซึ่งจะมีพื้นที่นำร่อง 4 เส้นทางได้แก่ ถนนพระสุเมรุ ถนนพระอาทิตย์ ถนนเจ้าฟ้า ถนนจักรพงษ์เพราะว่ามีการเชื่อมโยงกับถนนข้าวสารที่เพิ่งปรับปรุงทางเท้าและผิวถนนโฉมใหม่ไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังมีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และทางเท้าถนนรัชดาภิเษกจากช่วงบริเวณคลองสามเสนถึงแยกเทียมร่วมมิตรนะครับ คลองช่องนนทรีจะนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงดิน และปรับปรุงทางเท้าที่ชำรุดทรุดโทรมใหม่ให้ได้มาตรฐาน ปรับปรุงทางเดินและทางจักรยานคลองไผ่สิงโตเชื่อมสวนลุมพินีกับสวนเบญจกิติพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ทางด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวว่ากรุงเทพมหานครตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 อยู่ที่ 75,500 ล้านบาท ซึ่งมีโครงการสำคัญนะครับจะริเริ่มเช่นการขยายการเดินเรือคลองแสนแสบช่วงวัดศรีบุญเรืองถึงมีนบุรีระยะทาง 10.5 กิโลเมตร มีโครงการซื้อเรือไฟฟ้า 12 ลำ สร้างท่าเทียบเรือคลองแสนแสบ 8 ท่า และติดตั้งป้ายรถเมล์อัจฉริยะให้ครบ 100 แห่ง แล้วก็จะมีการเปิดใช้ถนนใหม่นะครับ ได้แก่ถนนศาลาธรรมศพ จากถนนพุทธมณฑลสาย 2 ถึงคลองทวีวัฒนา ถนนเชื่อมต่อกาญจนาภิเษกพุทธมณฑลสาย 2 ขยายสะพานอรุณอมรินทร์พร้อมทางขึ้นลงทางยกระดับข้ามแยกศิริราช ทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ ทางลอดถนนจรัญสนิทวงศ์กับถนนพรานนก และสะพานข้ามแยกณระนอง สำหรับโครงการใหม่ที่จะเริ่มก่อสร้างนะครับ ก็มีโครงการถนนรามคำแหง 24 ถนนไมตรีจิต สะพานข้ามแยกบางกะปิ ทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบัง ถนนวิภาวดีรังสิตกับถนนพหลโยธินถนนเชื่อมต่อศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกับถนนประชาชื่น และโครงการถนนพุทธมณฑลสาย 2 ถึงพุทธมณฑลสาย 3 เรามาต่อกันที่ความคืบหน้ามอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมานะครับ รวมถึงมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี โดยนายสราวุธทรงวิไลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินงานและการบำรุงรักษาโครงการมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาหรือเส้น M6 ระยะทาง 196 กิโลเมตร และสายบางใหญ่กาญจนบุรีหรือเส้น M9 นะครับ ระยะทาง 96 กิโลเมตร โดยระบุว่าความคืบหน้าของสายบางปะอินนครราชสีมาที่ยังติดปัญหาปรับแบบปัจจุบัน กรมทางหลวงนะครับได้เชิญ 14 หน่วยงานและอาจารย์จากสถาบันการศึกษา 12 สถาบัน รวมทั้งสภาวิศวกรและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมเป็นคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและบริเวณพื้นที่ที่จะมีการปรับแบบทั้ง 17 ตอน โดยนายสราวุธยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าหากมีการพิจารณาปรับแบบแล้วถ้าพบว่าพื้นที่บริเวณใดสามารถปรับลดพื้นที่ได้ก็จะช่วยประหยัดงบประมาณลงได้ หากได้ข้อสรุปแล้วจะนำเสนอต่อกระทรวงคมนาคมเพื่อพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในกลางเดือนธันวาคมนี้ และจะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีภายในเดือนมกราคม 2564 เพื่อพิจารณาเพิ่มวงเงินในการปรับแบบนายสราวุธยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าทางกรมทางหลวงยืนยันที่จะเปิดให้บริการทดลองวิ่งมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาในช่วงปลายปี 2565 โดยในขณะนี้สถานะความก้าวหน้าของโครงการอยู่ที่ 92% ส่วนกรณีการดำเนินงานและบำรุงรักษาล่าสุดอัยการสูงสุดได้ตอบกลับการพิจารณาร่างสัญญาแล้วซึ่งกรมทางหลวงได้มีการหารือร่วมกับเอกชนคือกลุ่มกิจการร่วมค้า BGSR อย่างต่อเนื่องซึ่งจะมีการแก้ไขร่างสัญญาเอกสารแนบท้ายปรับแก้ข้อความให้มีความชัดเจนมากขึ้นรวมทั้งหารือถึงการส่งมอบพื้นที่โครงการบ้างแล้ว ส่วนความคืบหน้าของมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับตอนนี้งานโยธาก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วราว 40% ส่วนการร่างสัญญางาน O&M อยู่ระหว่างการรออัยการมาตรวจสอบซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและนัดลงนามสัญญากับเอกชนผู้ชนะการประมูลคือกลุ่มกิจการร่วมค้า BGSR ได้ภายในต้นปีหน้านะครับและเป้าหมายจะเปิดให้บริการภายในปี 2566 ครับนั่นก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไปขอบพระคุณมากครับ